ผมนายกิติชัยหอมชื่นจิตครับรองประธานองค์การตรวจสอบการทุจริต FIO ภาคเจ็ดครับวันนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่จากท่านดรสุขอนันต์วังสุนทรประธานคณะกรรมการบริหารองค์การสืบสวนการทุจริต FIO นะครับให้มายื่นหนังสือตอบโต้ที่สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครปฐมนะครับที่พุทธมณฑลนะฮะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมได้นำหนังสือของท่านดรสุขอนันต์วังสุนทรประธานคณะกรรมการบริหารองค์การสืบสวนการทุจริตมายื่นเรื่องให้กับ ผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนจังหวัดนครปฐมนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าวัดเขาจำศีลหมู่ที่สิบตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นวัดที่ตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับและก็ขณะนี้วัดดังกล่าวนั้นไม่มีชื่อในสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือเป็นวัดเถื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นทาง FIO คือท่านดรสุขอนันต์วังสุนทรนะครับก็ได้ตรวจดูเรื่องแล้วเกี่ยวกับที่วัดร้องทุกข์มาว่าให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มชื่อวัดให้อยู่ในสำนักพุทธนะครับและผมนายกิติชัยหอมชื่นจิตก็นำหนังสือมาเสนอให้กับสำนักพุทธเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแต่ผลปรากฏว่าเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติมีคำสั่งไปที่สำนักพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีและก็มีหนังสือไปที่เจ้าอาวาสวัดเขาจำศีลบอกว่าให้ทางเจ้าอาวาสนั้นทำเรื่องเกี่ยวกับวัดเก่าตกสำรวจครับการที่ทำเรื่องวัดเก่าตกสำรวจนั้นจะต้องใช้เอกสารมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำทางปกครองท้องที่แล้วก็ผู้นำคณะสงฆ์ทางปกครองคณะสงฆ์แล้วก็ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดและก็สุดท้ายก็จะต้องมาใช้เอกสารสิทธิ์ที่ดินแต่วัดยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นที่สำนักพุทธศาสนาชี้ทางให้ไปนั้นถือว่าเป็นการชี้ทางผิดนะครับวัดเขาจำศีลนั้นเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วทางพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับเพราะว่าวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจึงทำหนังสือมาตอบโต้แล้วก็ยืนยันให้ทางสำนักพุทธศาสนาแห่งชาตินี้นะครับเพิ่มชื่อวัดเขาจำศีลให้อยู่ในทะเบียนสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีสืบต่อไปและก็ให้เวลาเจ็ดวันด้วยนะครับถ้าหากว่าเกินเจ็ดวันแล้วนะครับทางองค์การสืบสวนการทุจริตนั้นจะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นนะครับเนื่องจากได้ทำเอกสารของวัดสูญหายแล้วก็ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับเป็นเจ้าพนักงานละเลยต่อหน้าที่แล้วก็อาจจะเข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์นะครับและก็สำหรับวันนี้วันที่สิบ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ผมนายกิติชัยหอมชื่นจิต ก็ได้มายื่นเรื่องตอบโต้ แล้วก็ให้ทางสำนักพุทธศาสนาแห่งชาตินี้ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายดังกล่าวครับ ขอบคุณมากครับ
ขอดูเอกสารหันหน้าเอกสารด้วยเลย